สายพานพัดลมนะครับ หรือสายพานเครื่องนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูสำหรับในตระกูล โตโยต้า นะครับ ว่ามันมีแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับ แล้วจะแนะนำให้เป็นแบบไหนดีนะครับสำหรับสายพานที่เพื่อนๆเห็นอยู่สองเส้นนี้นะครับ เส้นแรกนะครับ เป็นฝั่ง ซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ก็คือจะอยู่ใน Toyota Revo นะครับนะฮะนะฮะก็คือตัวนี้อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ใช้เป็นของแท้เบิกห้างเลยนะ เพราะว่าราคามันไม่แพงมากนะครับ แล้วก็นี่คือเบอร์มันนะครับ บางทีเนี่ยบางคนก็ไม่รู้ว่าเอ้ยของแท้กลัวว่าจะแพงมากเนาะบางทีเราไปใช้ของที่ว่าเป็น เป็นอีกยี่ยี่ห้อหนึ่งเงี้ยแล้วราคามันสูสีสูสูสีเนี่ย มันก็ถ้าผมมองมันก็จะยังไงยังไงอยู่นะครับ สู้ ใช้เป็นของแท้เบิกศูนย์เลยจะดีกว่านะครับ แล้วก็ ส่วนฝั่งอ่า ขวามือเนี่ยก็คือจะเป็นใน รุ่น Toyota V Vigo นะครับ หนึ่ง เค ดี และ สอง เค ดี เนี่ยใช้เหมือนกันนะครับ เบอร์มันก็นี่นะครับ เจ็ด พี เค หนึ่งห้าหนึ่งหก นะครับ เบอร์นี้ถ้าเกิดลองไปเทียบกับยี่ห้ออื่นดูก็น่าจะรู้อะถ้าเกิดคนเคย ถามเนี่ยก็น่าจะรู้แล้ว เฮ้ยทำไมราคาของแท้เบิกศูนย์หรือของแท้เบิกห้างเนี่ยราคามัน ถูกใช่วะนะครับ ไปดูยี่ห้ออันนั้นมาทำไมราคามันสูสีกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เราก็เลยแนะนำให้เฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราใช้ของแท้เลยก็จะดีกว่านะครับ ก็มาฝากไว้ สำหรับ สายพานเครื่องหรือสายพานพัดลมใน Toyota Revo และ Vigo ก็แนะนำเป็นของแท้อีกเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ พวกเราชาว Toyota ก็ประมาณนี้เลยครับผมขอบพระคุณมากครับ